สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเรา Duo Trip นะครับ วันนี้จะมาดึกหน่อย กลางดึกหน่อยเพราะว่าพวกเราเพิ่งเลิกงานพอดี
เพิ่งเลิกงานกันนะคะ
แล้วก็จะมีทริปไปนะครับ ไปกางเต็นท์ที่ลาน
อารมณ์
อารมณ์นะครับผมที่ลับแลนะครับ ใกล้ๆกับ
เป็นที่เปิดใหม่
ใช่ใกล้ๆกับหนองพะแลเป็นที่เปิดใหม่นะครับ จะเปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้าวันที่6ใช่ไหม6
วันที่ 6 ธันวาคมนี้นะคะ
ใช่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปกางเต็นท์ได้นะครับ โอ้ตรงนี้หนาวมากเลย
ใช่ ตอนนี้หนาวมาก
มีอากาศหนาวมากเลย สนุกแน่ๆ วันนี้ยังไงก็สนุกแน่ๆครับ เดี๋ยวเราติดตามชมได้เลยเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับ
ได้
ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครั
บ๊ายบา
บ
ย ตอนนี้เราก็เดินทางกันแล้วนะคะ
นี่ถึงหน้าวัดพระแท่นศิลาอาสน์แล้วนะครับ ตอนนี้
ก็ไม่ได้ห่างไกลกับ
ใช่
บ้านเรานะคะ
บ้านเรานิดเดียวเอง ใกล้ๆบ้านเราเลยครับ
จ้ะ
ตอนนี้ แต่ว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยโห น่าจะเป็นที่ที่แบบ สวยมากเลย เป็นจุดกางเต็นท์แห่งใหม่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ
ต้องรอดูนะ
ใช่
นี่ก็แวะซื้อน้ำนะคะ <laughs>
ของดีของดี
ซ่อนอะไรซ่อนอะไร เห็นนะ
เฮ้ย กดล็อกให้หน่อยดิ ตรงไหนวะ โอ้ยเสื้อหล่น
กำลังค่ำเลย มืดเลย ตอนนี้ นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ
หาที่จอดรถก่อน
ก็มีรถหลายคันอยู่นะ
อ๋อ
มีคนอยู่
มีบิ๊กไบค์มีไบเกอร์ด้วย ที่จอดรถตรงไหน ที่จอดรถอยู่ไหนโอ้คนเยอะนะครับเนี่ย จอดเลย ไปไหนครับเนี่ยนี่ไปไหน
ตอนนี้เราจะไปเอาของนะคะ ขนขึ้นมาหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย อันนี้ยังมีอีกรอบหนึ่ง
มีอีกรอบหนึ่ง
อันนี้บรรยากาศนะคะ ของที่นี่ อากาศหนาวมากตอนนี้
สวยมากนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ ให้ชมดูบรรยากาศนะคะ มีประตูด้วย
ทำอะไรนี่ทำอะไร
มาดูเขาเลือก
วันนี้มาที่ไหนนะ ลานอะไรนะ
ลานอารมณ์
ที่ไหนอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับแถวชัยจุมพล
อ่า
อยู่แถวชัยจุมพลครับบริเวณเข้ามาตรงหมู่บ้านเอื้ออาทรใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงขี่ยาวมาปุ๊บมันจะมีป้ายทางด้านซ้ายมือครับเขียนว่าลานอารมณ์ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกนิดนึง
อ่า อืม
ตรง
บรรยากาศ โคตรดีเลยอะ
หนาวมาก
ตอนนี้หนาวมากคุณฝน
ขนลุก
กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้ก็ได้รับหน้าที่นะครับในการย่างหมู แต่ว่า ออกเข้ารอบให้ ไปเอามาครับ
กินข้าวกับอะไรเนี่ย
เรียบร้อยครับ ต้องใส่เสื้อครับไม่ไหวครับ
แบกขึ้นภูสอยดาวใช่ไหม มันก็ต้องคำนวณน้ำหนักถูกป่ะว่าเราแบกไหวไม่ไหวอ่ะต้องลองคุยกับพี่ป๊อกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่า ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้อย่างพี่เนี่ย มันก็แค่ ตอนเนี้ยก็เหมือนเองกันตอนเนี้ยพี่อะ ตอนนี้เต็นท์พังไปละ คือมันตามอายุมาแล้ว10 กว่าปีแล้ว ยังไม่มีแล้วตอนนี้มันมีเต็นท์แล้ว มาถามพี่ป๊อกดิไปตั้งแต่ไอ้นี่ เออขี้ปวดขี้อะขี้หน้าเต็นท์อะ
มาแล้วพี่อะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขี้ข้า ขี้ข้ามาแล้ว
เจ้าของมา
เอาเลยลิง เออขนาดนี้เอาละ
ไม่เอาฟีโตแม็กมาสวยมาก
เฮ้ย
มันจะได้ แต่ว่าตะเกียงแบบ
พรุ่งนี้
ความร้อน
พี่จะไปซื้อของเลยอ่ะพรุ่งนี้พี่จะไปซื้อของเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ก็จะตัดหมดเลย
แล้วมันจุดได้ไหมน่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
รอบที่แล้วก็มาจุดนี่ไง
อึ้งมากเลยเห็นครั้งแรกชอบ
พรุ่งนี้มาซื้อน้ำมันมา อะไรกัน
ซื้อแอลกอฮอล์ก่อนเถอะ
แอลกอฮอล์ทำไมของกูมีหัวพ่นไฟ ไอ้น้อง
ไม่พ่นหรอก
ไม่พ่นที่อะไรพี่ป๊อกทำให้กูแล้ว
ใส่ทินเนอร์
พ่นมานี่ ของกูนี่พ่นมา วุดอย่างนี้เลย อะไรกัน
นิ่ง
<laughs>
ของพี่ป๊อกนี่เปิดในนั้นที่เราเล่นกันนะพี่ โอ้โหก็เกี่ยวกับกลางวันแหละ บุบเข้าไปเลย
มันแยกปิดมั้ยล่ะ
แยก
ปิดเดี๋ยวนู้นก่อนไป สว่างเกิน มันไม่ใช่มันไม่ได้บรรยากาศของกู
ต้องมีกลิ่นน้ำมันละมีละแล้วไอ้กลิ่น
เออมันไม่ได้
ต้องน้ำมันก๊าซ
ไม่ทันกูหรอก
ไม่เด่นดีในเรื่องหน้าตา ถึงตาแทบนั้นก็คือ มัวไขว่คว้ากันไป บินบนท้องนา ฉันก็มี ไปกันเถอะพวกเรา
พื้นที่ขนาดนี้กูว่ามึงต้องซื้อรถละ เพราะว่าพื้นไม่ใช่พื้นที่มันเรียบเข้าใจป่ะมึงไม่ใช่เป็นตุ๊บ
ตอนนี้หนาวมากเลยอ่ะ
กี่องศาแล้วตอนนี้
ตอนนี้ 21 องศานะคะ
เคยเจอหนาวขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
เด็กตรังนะครับเด็กใต้มาเจอหนาวเหนือเดี๋ยวประมาณกี่ทุ่มนะถึงจะลดลงถึง15องศา
เกือบเช้าเลยนะ
เกือบเช้า
15 องศา
โอ้ย
แต่ว่าตอนเที่ยงคืนน่ะจะเหลือแค่18 องศา
โอ้ย
แค่ตอนนี้คือใส่เสื้อตัวใหญ่ก็ยังหนาวเลยอ่ะ ใส่หนาวมาก
มิชลินเลย
หนาวมาก
พาไปดูหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อันนี้จะอยู่สุด
ริมเลยริมสุด
ริมเขต การ ที่ตั้งเต็นท์นะ แล้วก็จะเป็นมุม ด้านล่าง ตอนนี้คือหนาวไม่ไหว
ตอนนี้แค่21องศายังหนาวขนาดนี้ ตอนนี้นะครับ เสื้อผมก็บางมากเลย <laughs> ผมก็หนาวเหมือนกัน <laughs> โอ้ยสาว
ตอนนี้
สั่นสั่นหมดแล้ว
ไม่ออก ตอนยังไม่ออก
<laughs> ยังไม่ออกนะยังไม่ออก นี่ก็ อยู่ข้างบน
ตอนนี้เวลา สามทุ่ม55 อากาศหนาวมาก เขาบอกว่าไม่อยู่
เราได้เต็นท์นะครับของพี่ที่เขามากางเนาะ เราก็จะได้นอนเต็นท์ใหญ่ เราไม่กล้าเอาเต็นท์ลงมาเลยอายเขา
ใหญ่มากค่ะเต็นท์
เต็นท์ใหญ่มากเต็นท์กว้างมาก
ไม่ได้อุ่นเลยเย็นมาก
หนาวเลย
ลองเข้าไปนอนแล้วเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมง หนาวเย็นมาก
เอา <laughs> มาเลย เอาอะไรเอากีตาร์
อยู่นี่ ฮัลโหล
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวแต่งตัวเหมือนพระ
เขาบอกว่าให้ปิดเต็นท์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอากาศหนาวเขาแนะนำมานะ
จะหนาวเลยเหรอ
แนนปิดหน้าต่างอะไรมาแล้ว
อ๋อ
ปิดแบบว่าปิดให้หมดเลยเพราะว่าไม่งั้นตอนคืนตอนนอนไม่ได้นะมันเย็นมากเขาบอก
อ๋อยัง เออ
จริงเหรอ
ให้ปิดก่อน
เมื่อกี้แนนเข้าไปนอนก็เหมือนกับว่านอนข้างนอกเลย
อ๋อ นี่ครับหลวงพี่ เอาอะไรไหมครับ
ไม่เอาครับเย็นมากเลยโคตรหนาวนะครับ
เออ21 องศาตอนนี้
ทำไปเลยทำไปเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาไปปิดเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปปิดเต็นท์กันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเราจะมารีวิวในเต็นท์ <laughs> เต็นท์นี่ก็ใหญ่มากเลยนี่สามารถยืนได้แบบ สบายสบายเลย
เต็นท์กว้างมากนะคะ
มีสองฝั่ง แล้วก็มีหน้าหน้าด้วยไว้วางของ
มีสองฝั่ง ใหญ่มากอันนี้
ยืนได้แบบ ชูมือได้ไหม เต็นท์กว้างนะ เต็นท์เบิ่มเลย แล้วตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืน 15หนาวชิบหาย
หนาวมากนะคะ เดี๋ยวตอน เช้าเช้ามันก็จะลดเหลือ 15 องศา ตอนนี้ 18 องศา โคตรหนาวใหญ่มากนะคะนอนได้เป็น
มีเฮ้ยน้ำค้างลงอ่ะ
10 คน
น้ำค้างลงว่ะ นี่นะว่านอนแล้วจะหลับแล้วเปียกไม่สนใจแล้วจะหลับ
หน้าเปียกขึ้นมาตื่นเช้า
โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยว ไปถ่ายรูปดูตอนเช้านะครับ เจอกัน บ๊ายบาย
ได้ไหม ข้าวต้มร้อนๆ เก้าอี้เปียก <laughs> เอาตัวมานั่ง หมอกจางๆและควัน
ทางซื้อเสื้อหนาว
ฮะ นี่ไงเสื้อหนักตอนนี้ก็อุ่นอยู่แล้ว
ไม่เอาแค่อยากมีขนเป็ดตรงนี้
ขนเป็ดด้วย เราตัดผมแล้วไปจิ้มจิ้มจิ้มให้
ตัวนี้มันใหญ่ไปอ่ะ เมื่อคืนเห็นไหมเขานอนไม่ได้อึดอัด
เอ้า
อุตส่าห์ยอมหนาวอ่ะเราก็ถอดเสื้อกันหนาวนี้ออก
อุ่นไหมล่ะเมื่อคืน
<coughs> อุ่น รู้สึกว่า ถ้านอนอยู่ห้องอ่ะไม่ได้กอดผัว
ถ้าอยู่นี่
ได้กอดผัวไงหนาว
ต้องมาบ่อยๆจะได้กดหัวอุ่นๆ
มุดหลังผัวตลอด
แล้วตอนนี้นะครับก็เราจะ ขนของกลับบ้านเราขนมาละ นี่ครับถือตะกร้าไป ในบ้านนะครับ นี่ถึงรถแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากลานอารมณ์แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้าของลานอารมณ์เนาะ
มีป้ายบอกนะคะ
ใช่มีป้ายบอกตรงนี้เลย
นี่
ลานอารมณ์นะครับ ขี่เข้ามา ตรงเข้ามาเลยเรื่อยๆครับผม จะอยู่ตรงหนองทะเล เลยหนองทะเลมานะครับ เลยบ้านเอื้ออาทรมานะครับ จะอยู่ข้างๆซอยบ้านเอื้อเลย เลี้ยวซ้ายเข้ามา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ขี่เข้าไปนิดนึงก็ถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ เป็นทริปที่หนาวมากเลย ครั้งที่3ของเรา
ต่ำสุดก็15องศานะคะ
15 องศาครับเมื่อคืนนี้
ตอนเช้า
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกับพวกเราคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ